อี พี หนึ่ง อี พี หนึ่งเออ อี พี หนึ่งถูกแล้ว นี่จุ่มตอนจุ่มตอน อ้าว เสียแปดสิบบาทตันหมดแล้วทำไง นี่มือตบอย่างเดียวอะ มือตบปะ
ก่อนเร็ว
ฮะ แม่พูดอะไรนะ
ลุกลุกพัดมาดันที่นอนก่อน
เฮ้ยอย่าตบฉันนะอย่าตบ
ที่นอนมันมันออก
อย่าตบฉันค่ะอย่าตบเอามาเถอะ อันที่เคยมีตลอดอันนี้เคยมี
ก็เก้าอี้นั้นออกสิ
วายโดดเพื่อน
เออมันยังไม่พอเลย
อือหือ เมื่อกี้ฉันคิดว่าฉันจะทำกระโดด วาย เรนมา เรนมาตะทอร์ เรมอนจูด
บางทีป้าจะดันป้าจะดันโซฟาเข้าไปแล้วที่นอนก็ยกขึ้นไงแล้วดันที่นอนให้มันเอา
เรมอนจูดหรือเปล่า เรมอนจู เรมอน
งั้นป้าต้องขยับไอ้น่ะ ขาวอ่ะ
โอเลจู
โต๊ะอ่ะ
เรียมอย่านั่งสิ
ขยับไอ้โต๊ะค่ะ
โอ้ย